สวัสดีครับแล้วเราก็มาอยู่ในรายการเพื่อนแดกนะครับผมหลังจากที่เราไปเพิ่งไปตกปลากลับมานี่
เช้า <laughs> ฉลาม
วัตถุดิบของเราวันนี้ฉลามเดี๋ยววันนี้เราจะมากินฉลามกันครับนอกจากฉลามแล้วนะครับ นี่อันนี้เราก็ไม่เคยลองกินเหมือนกัน
คืออะไรครับผมนี้
ตับปลาฉลาม
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมากิน2เมนูนี้กันนะครับดูว่ามันจะกินได้หรือไม่อร่อยหรือยังไงเราต้องลองดูครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวิธีการทำฉลามทำยังไงกันบ้างแล้วเราจะทำเป็นเมนูอะไรออกมานะครับผมไป
เริ่มแรกเราทำยังไงครับ
เดี๋ยวเรียกเชฟมาทำให้นะครับเริ่มแรก สวยอยู่นะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
ยังไงก็ต้องลองเนาะเมนูฉลามนะอาจจะเป็นฉลามกบเนาะที่เราตกได้เมื่อตอนไป ลงเรือกัน ถามความรู้สึกกับฉลามตัวนี้
น่าจะจากการที่เห็นด้วยรูปทรงของเขาแล้วน่าจะเป็นปลาเนื้อแข็งเพราะว่า ปลาชนิดนี้ ในตระกูลเนี่ยน่าจะเป็นปลาที่ต้องว่ายน้ำเยอะเอาออกซิเจนผ่านเหงือกไงก็เลยอาจจะต้องกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอาจจะเป็นปลาเนื้อแข็งก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะไม่เคยกินเหมือนกัน
ตัดมาทางฝั่งของเฮียนะครับตอนนี้ทำอะไรครับผมทอดเหรออันนี้เราทอดหรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเป็นกลิว
อ๋อกิวตับฉลาม
ใช่
หอมมาก คือช็อกโกแลตเลยอ่ะ อันนี้เบลนี่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าทำไมมันออกมาหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่รู้
เบลนี่เบลนี่เบลนี่ฉลาม
แต่นี่คือทอดน้อยมากเลยนะ
เป็นไง
กลิ่นไม่น่าพิสมัยเลย
<laughs> เบลนี่ เป็นเค้กเบลนี่เลยอ่ะ
เค้กขนมที่มันอย่างนี้ป่ะเหมือนโตเกียวดำๆ
นี่นะครับนี่จะเป็นเมนูที่กินเล่นของเราก่อน
เป็นออเดิร์ฟนะของทอด
ออเดิร์ฟของประจำร้านนะครับ
อันนี้คืออะไรครับผม
ปลาทรายครับผม
หรือเรียกอย่างว่า
เห็ดโคนทอดกระเทียมเมนูกินง่ายแต่ของร้านเราเนี่ยจะผ่าออกสองข้างนะครับแล้วก็ผึ่งลมให้มันแห้งๆหน่อยกินแล้วจะมี
กินง่าย
texture แบบผมใช้คำว่าอะไรเดียว อารมณ์ปลาแดดเดียวอารมณ์ปลาแดดเดียว
กินได้ทั้งตัวเลยไหมสามารถ
กินได้ยันก้างเลยอ่ะเอาก้างไปกินก่อน
เดี๋ยวลอง test ก้างนี่นะก้างนะก้างนะเป็นข้อเลยนะ
อ่า
กรอบ กรอบ กินได้ทั้งก้างเลย แล้วจิ้มกับซอสพริกเลยเหรอ อ๋อก็เป็นการเพิ่มรสชาติให้เนื้อปลานะเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่ดีนะต่อมาเป็น
แล้ว
ไอเนี้ยเหรอ
โดนัทอะไรเนี่ย
โดนัท MK
โดนัท MK
โดนัท MK ตามตลาดนัดอะเคยเห็นนะไอโดนัทกุ้งโดนัทกุ้ง
ในเป็นเนื้อปลา อ๋อเนื้อกุ้ง
อ๋อเป็นโดนัทจุ้งนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
นี่แล้วพอหั่นออกมาก็จะได้แบบนี้อุ้ยบางและขาวสุดๆดู texture สวยครับจัดไปเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ คิดว่าถ้าเป็นแบบถ้าเอามาขายเนี่ยได้คิดว่าราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ
ใช่ฉลามเนี่ย
ต้องถามลูกพี่ครับ ต้องถามเจ้าของร้านเขา
เดี๋ยวเรารอดูตอนจัดจานนั่นกันนะ
จานไม่ต้องจับอะไรมากนะ
จานนี่ต้องใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมดูดอกไม้เลยสวยมาก
ลองชิมเฉย
ต้องขอบคุณเชฟนะที่ทำซาชิมิเรากิน นะฮะมาแล้ว
นี่จากฉลามตัวเมื่อกี้
นี่มาแล้วนะครับจากฉลามตัวเมื่อกี้เป็น
นี่
ซาชิมิฉลาม
ซาซิมิฉลามเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นไงขอน้ำจิ้มหน่อยครับ
ดู texture นะครับมันจะเหมือนกับกลีบดอกไม้เลยดูดิ เหมือนกลีบดอกไม้เลยฮะดู texture นะ
มาแล้วเรา มากินกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ด้วยน้ำจิ้มนะครับน้องมาเก็บไปหมดแล้วเหลือแต่
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด ซีฟู้ดก็ซีฟู้ดวะ นี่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 
texture มันเหมือนกับดอกไม้อะกลีบดอกไม้เลย
นี่
แบบปะ
ว้าว
แน่นกว่าช่อนปะ
แน่นไหม
ยุบยับเลยอะ
เคนลองดู ดมก่อนเลยอันดับแรก
กลิ่นไม่มีเลยนะนี่คือกลิ่นไม่มีเลยนะ
อ่า งับ
มีเอ็น มีส่วนที่หนึบ
แน่นไหมแน่นเลย
แน่นแน่นจริงสู้ฟันสู้ฟัน
สู้ฟันสุดๆดีฟันเลยทีเดียว
อร่อยออก
แอบมีรสหวานปลายๆนะปลาย
อร่อยนะ
ใช่เหมือนดอกไม้
ๆใช้ได้เลย
อร่อยนะ
จะได้
แต่ถ้ากินอันเดียวผมว่าคือด้วยความที่เรากินซาซิมิบ่อยอะ ผมรู้สึกว่ากินหลายๆชนิดอร่อยกว่า
ผมไม่จิ้มนะผมจะลองรสชาติเขาเบียวๆเลย
นี่ใครได้ผมเป็นแฟนนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับตกปลากินได้ทำอาหารได้
ทำไมครับ
นะครับผม
ดูหน้า
คือเนื้อเขาเนี่ย
ดีใจใช่ไหมคะ
เนื้อเขาเหมือนมีเอ็นแซมเป็นเส้นๆจุบๆไม่ใช่ครับเอ็นเหมือนบางๆ
เอ็นที่เป็นดุนๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ละ
ที่ยึดเนื้อเยื่อเขาอะ
เอ็นดุนดุนคืออะไรอ่ะขยายดิ
อ๋อ
รสชาติคือ สะอาดมาก
เอ็นวัวเอ็นวัว
สะอาดมากถ้ากินเปล่าๆผมกินเปล่าๆโดยไม่จิ้มแล้วรสชาติสะอาดมาก
วัว
ไม่มีกลิ่นคาวเลย
แล้วเนื้อเขาจะมีอีกแบบหนึ่งนะถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันจะมีมันๆด้วย เนื้อเขาจะดูมันๆเห็นนะ
มีความมันในเนื้ออยู่แล้วก็จิ้มกับซอส
อยากได้โชยุอ่ะผมว่าก็จิ้มโชยุจะอร่อยดี
ผมชอบซีฟู้ดชอบวาซาบิไทย
สำหรับฉลามตัวนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ฮะ
ส่วนตัวผมชอบนะให้9เลยนะ
รสชาติให้3 texture ให้4เต็ม5นะ
โอ้ได้6 เลยเหรอ
เต็ม 5มาตรฐานเดียวกันนะมาตรฐานเดียวกันรวมๆให้4
รสชาติ
รสชาติ
ก็มันไม่มีรสชาติอ่ะ
รสชาติไม่มีรสชาติ
ก็รสชาติให้3ไงคือไม่แย่ถ้าต่ำกว่า 2นี่คือแย่3นี่คือกลางๆไม่แย่ไม่ดีแต่ texture ดี
ไม่แย่ไม่ดี ไม่แย่ไม่ดี ใช่ texture ดี texture ดี
texture ดี texture แบบ
ได้
เคี้ยวเพลินดี
อารมณ์ประมาณลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นเอ็น
อ่า
ไอเนี้ยลูกชิ้นเอ็น
ชิ้นเอ็น
ไอเนี้ยคือลูกชิ้นเอ็นเคี้ยวแล้วจะมีกึดมีแบบหลายแบบอร่อยดีครับอร่อยดีครับ
ใช่ ไม่ทุเรศ
มาที่จานต่อไปครับไอเนี่ย
อันนี้นะครับผม
อ่า
ตับปลาฉลาม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันครับผมซึ่งจริงๆอ่ะเราดูไม่ผ่านตั้งแต่ตอนที่ทำแล้ว
สีมันดูน่ากินนะ
มันดูไม่น่ากินเอาซะเลยแต่เราใช้เมนูชื่อนี้ว่าอย่าหาทำนะครับผมคือเราอาจจะเป็นคนทำผิดด้วยแหละเราอาจจะไม่เก่งพอที่เราจะทำเมนูนี้
เราไม่รู้เบสของวัตถุดิบแล้วเราก็มามั่วกันเลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้
คือลองทอดดูก่อนมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับผม
ดู texture ก่อนนะครับ
ดูนะครับผม
texture ก็จะเกรียมๆอย่างนี้นะ
ดูหน้าตา
โอ้ยน่ากินสุดๆ
เคนอ้าปากมา มาผมป้อนให้ มา จิ้มจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
จิ้มแบบซีฟู้ดด้วยเป็นไงล่ะ
จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย
อ้าวงบ ดูสีหน้า
ไปแล้วเราก็ปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ
คือ texture รสชาติมาก
เราก็ปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ
เหมือน
ยังไงนะครับเคนอย่าเพิ่งร้องไห้โอ้ย เดี๋ยวก็ยินเดียวโอ้โห
ตึงเลยตึงเลย คือมันก็มีกลิ่นคาวปลาตับแล้วก็พอเอาไปทอด texture ข้างนอกมันกรอบแล้วพอกัดไปข้างในมันหยี
โอ้ยถึงขนาดกลืนไม่ลงอ่ะ
คือไม่ลง
กลืนไม่ลง เมนูอร่อยหรือเมนูหยีครับ
อี
มีเมนูไหนที่วันนี้น้องเคนกินวันนี้เคนจะกิน ตับปลาฉลาม
เออ
เนื้อปลาฉลามทอดมันกุ้ง โจรครับผม
มันเข้าไป
โจรขโมยครับผมขณะเราถ่ายเขาก็โจรขโมยไปเลยอันนี้จะเป็นปลาทรายทอดกระเทียมนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มยำแกงเลียงมีเมนูไหนที่เคนชอบมั้งครับผมมีข้าวต้มปลาอีกอ่ะ
อ่า
ก็ร้านนี้อย่างที่ชอบแล้วก็รู้สึกเขาเป็นเอกลักษณ์ไม่เคยเปลี่ยนก็เป็นข้าวต้มปลา น้ำซุปเอกลักษณ์มากครับซึ่งกินเข้าไปเนี่ยกลิ่นทั้งรากผักชีพริกไทย ครบเม็ดพริกไทยครบพอใส่เครื่องปรุงได้ดีจริงถ้าหน้าหนาวกินเนี่ยร้อนโดยไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย
ใช่ครับ เราใช้โครงกระดูกหมูหน้าแหลมทำนะครับผม
โอ้ หมูหน้าแหลมหาที่ไหนครับ
หมูหน้าแหลมเลย แถวแถวนี้มันวิ่งไปวิ่งมามีเราก็จับมาช่วงแรกเราไม่ค่อยมีทุนครับหมูมันแพงเราก็เลือกเอาหมูแถวนี้เอาหมูเอ๋ง
อ๋อ หมูเอ๋งเอ๋งใช่ไหมครับ
หมูเอ๋งหมูเอ๋งเราก็มาทำเป็นน้ำซุปสูตรเฉพาะของร้านเรา
ถึงว่ากลมกล่อมเชียว
กลมกล่อมมากครับผม
เพราะอาหารที่เขากินหลากหลายใช่ไหมครับ
เราก็กินของแถวๆนี้ครับผม
ตัวเมีย
แล้วก็เมนูต่อไปมีอะไรอีก
ให้ฉลาม
ให้ฉลาม
ฉลามนี้อะครับผม
ไม่ใช่ครับ นี่
ฉลาม
ฉลามชาชิมิ
บุก โอเคก็แสดงว่าเมนูนี้ก็ประทับใจอยู่
ประทับใจประทับใจเกินคาดไม่คิดว่าเนื้อฉลามจะดีขนาดนี้
เยี่ยมเลยครับผม
แล้วนี่ไม่ดีอะ
อันนี้ก็มากมันดีครับแต่ต้องทำให้เป็น มันน่าจะดีเพราะรสเขามีรสชาติอยู่น่าจะอร่อย
ครับผม แล้วเมนูสุดท้ายนี่ต้มยำแกงเลียง
อ่า
ใช่ใช่อันนี้สุดยอดมาก
เป็น คือโดยตอนแรกเราขายเนี่ยเราขายด้วยความที่เราบอกลูกค้าต้มยำแกงเลียงลูกค้าไม่เข้าใจเราบอกมันคือต้มยำอ่ะและแกงเลียงมารวมกันเวลากินแล้วรู้สึกอย่างนั้นไหม
อืม อืม รู้สึกครับเพราะชิมปั้งแรกก็คือรสเปรี้ยวรสอะไรของต้มยำมาก่อนเลยแต่สุดท้ายมันมีผักชนิดหนึ่งที่แกงเลียงใส่เขาเรียกว่าผักอะไรนะไอ้กลิ่นนั้นอ่ะมันขึ้นมาทำให้
อ่า
ตกลงท้ายด้วยเหมือนแกงเลียงอ่ะอาจจะเป็นใบแมงลักเออกลิ่นแมงลักที่ขึ้นมาตรงนั้นอะเออ
ใบแมงลัก เออโอเคนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ยังไงฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็วันไหนว่างๆแวะเวียนมาตลาดพลูก็แวะร้านเล็กหงข้าวต้มปลาด้วยครับ
อืม
มีอะไรก็ลองติดตามในช่อง LekHong Channel นะครับจะมี2ช่องก็จะเป็นช่องเพื่อนอะไรนะมืออ่อนสอนมือใหม่เป็นช่องเกี่ยวกับตกปลาแล้วก็เพื่อนแหลกนะครับก็จะเป็นเพื่อนที่มากินที่ร้านแล้วก็หาทำนู่นทำนี่กันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมถึงตรงนี้แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับในทุกช่องทางเลยแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
อ่า ใช่ใช่